สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเป็นเลื่อยสายพานนะครับ เป็นของยี่ห้อ nototec นะครับที่เห็นในกล้องเลยครับเป็นเลื่อยสายพานที่ผมใช้ในงานไม้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น 9 นิ้วนะครับแล้วก็กำลัง อยู่ที่ 350 วัตต์นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวรายละเอียดแต่ละส่วนกันนะครับก็เรามาดูรายละเอียดสเปคของเลื่อยสายพาน nototec ตัวนี้กันนะครับก็เริ่มจากตัวนี้นะครับ จะใช้กำลังไฟอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับก็คือไฟบ้านเราประเทศไทยได้เลยนะครับแล้วก็กำลังขับของมอเตอร์จะอยู่ที่ 350 วัตต์นะครับจะเป็น มอเตอร์ induction motor นะครับก็เสียงค่อนข้างเงียบแล้วก็ตัวนี้ จะเป็น ตัววงล้อที่ใช้ในการขับตัวใบเลื่อยสายพานนะครับอยู่ที่ความกว้าง 229 มิลนะครับหรือ 9 นิ้วนะครับแล้วก็จะมีเป็นการตัดไม้การชักใบเลื่อยขึ้นมาได้สูงสุดอยู่ที่ 92 มิลนะครับหรือ 9 เซนนะครับตรงนี้แล้วก็จะมีเป็น น้ำหนักรวมทั้งหมดของตัวเลื่อยสายพานตัวนี้นะครับก็หนักอยู่ที่ 22 กิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต่อมานะครับเรามาดูข้างในของเลื่อยสายพานกันนะครับก็จะมีเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ใช้ครอบ ตัวเครื่องเอาไว้นะครับมีอยู่2ชิ้นด้วยกันก็คือชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นพลาสติก แล้วก็สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับ จะเป็นตัว ล็อกนะครับประมาณนี้ สามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับแล้วก็สามารถปิดได้ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดทั้งบนและล่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับก็จะมีเป็นตัว เป็นลักษณะของเป็นแบบประมาณวงล้อนะครับตรงนี้ ข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช้ในการ หมุนในการขับตัว ใบเลื่อยนะครับ ตัวข้างในแกนตรงนี้ก็จะเป็น มอเตอร์ที่ใช้ขับนะครับแล้วก็จะมาหมุนตัว วงล้อตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด2ตัวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะครับ หมุนแล้วก็จะมีเป็นใบเลื่อย นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมา หมุนที่ใบเลื่อยนะครับประมาณนี้ จะเป็นเวลาที่ทำงานใบเลื่อยมันก็จะวิ่งลงไปข้างล่างนะครับประมาณนี้นะ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัว วงล้อนะครับที่ใช้ในการขับ ก็มาดูตัวที่ใช้ขับใบเลื่อยสายพานนะครับก็จะเป็นวงล้อตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่9นิ้วนะครับ ก็จะวัดประมาณนี้นะครับความกว้างของตัวล้อตัวนี้ อยู่ที่9นิ้ว นะครับ แล้วก็ วัสดุตัวนี้นะครับ เป็นโลหะนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับตัวนี้ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับแล้วก็ค่อนข้างลื่นเลยนะครับ ประมาณนี้ ก็มาดู ชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนของเลื่อยสายพานยี่ห้อ nototec นะครับว่า มี วัสดุเป็นชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับก็เริ่มจาก ตัว หน้าโต๊ะตัวนี้นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมหล่อนะครับแล้วก็จะมีเป็นโครงของ เลื่อยสายพานนะครับตัวนี้ นะครับโครงตัวนี้จะเป็นโลหะจะเป็นเหล็กนะครับตัวนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะครับฐานนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผมเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันยึดติดกัน ทั้งช่วงเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลัง นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังจะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับเป็นเหล็กหมดเลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นเหล็ก ส่วนตัวครอบดูดฝุ่นตัวนี้จะเป็นพลาสติกที่ยึดขึ้นมานะครับแล้วก็พวกลูกบิด นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกตัวนี้จะเป็น เหล็กนะครับตัวนี้แล้วก็ลูกบิดพวกนี้จะเป็นพลาสติกแข็งทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ ก็จะมีแกนยกใบเลื่อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับตัวนี้ เป็นพลาสติก ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ด้านหน้าครับด้านหน้าตัวที่ครอบตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ทั้งชิ้นบนชิ้นล่างครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับสามารถที่จะเปิดออกมาได้นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เป็นพลาสติก ครับผม แล้วก็ตัวล่างตัวนี้ ก็จะเป็นพลาสติกนะครับเมื่อกี้ผมลองตัดแล้ว อาจจะมีฝุ่นบ้างครับแล้วก็ตัวนี้ วัสดุตัวนี้นะครับที่เป็นวงล้อตัวนี้ก็ น่าจะเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ข้างใน ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับโลหะเป็นเหล็กหมดเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวที่ใช้กาดครอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้ นี่นะครับเนี่ยเป็นเหล็กข้างในนี่เป็นเหล็ก นี่ครับเป็นเหล็ก นี่นะครับเป็นเหล็กชิ้นเดียวยึดกันหมดเลยนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูในโซนของสวิตช์ที่ใช้ในการเปิดปิดนะครับ ก็เลื่อยสายพานของ nototec ตัวนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์กดเปิดปิดธรรมดานะครับ ตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับมาดูในเรื่องของการตั้งใบเลื่อยสายพานนะครับผมก็จะมี ชิ้นแรกก็จะเป็นตัวบนตัวนี้ครับใช้ในการบิดลงไปนะครับเพื่อดึงตัว วงล้อตรงนี้ให้มันขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ ทำการปรับไอ้ตัว ใบเลื่อยสายพานตัวนี้นะครับให้มันตึงนะครับ ตัวนี้นะครับผมให้มันตึงก็คือบิดตัวนี้มันจะดึงขึ้นมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีเป็น แกนตัวนี้นะครับอันเนี้ยใช้ในการที่เวลาที่เราเปลี่ยนไปเรื่อยสายพานนะครับก็คือ ตัวนี้เราจะกดลงมาครับ กดลงมา กดตัวนี้ลงมานะครับพอกดลงมาปุ๊บ มันจะทำให้ตัว วงกลมตัวนี้มัน กดลงมาข้างล่างนะครับถ้าเราดันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะดันตึงขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ใช้ในการเปลี่ยน ใบเลื่อยสายพานนะครับตัวนี้ นี่นะครับ เวลาที่เราใช้ปกติแล้วก็ดันแกนตัวนี้ดันขึ้นมาข้างบนนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการปรับ ก็จะเป็นในตัวที่มันเป็นแกนตัวนี้นะครับ จะเป็นแกนตัวนี้ แล้วก็มีเป็นไอตัวหมุนตัวนี้นะครับ2ตัวนี้ส่วนตัวผมก็ ยังไม่ค่อย เชี่ยวชาญเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นการปรับ ตัว ลูกล้อตัวนี้นะครับให้มันกินซ้ายกินฝาระนาบอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่ผมก็ยังไม่เคยปรับเพราะว่าปรับไม่เป็นด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ การใช้งานนะครับเริ่มจากตัว หน้าโต๊ะที่เป็นอลูมิเนียมหล่อตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเอียงได้นะครับตัวนี้โดยที่เวลาที่เราใช้งาน เราจะเอียงที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีเป็นตัว นี้นะครับเป็นตัว น็อตที่มีเป็นก้านบิดนะครับตัวนี้ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะตัวนี้นะครับสามารถที่จะคลายแล้วก็ ตัวนี้นะครับค่อยๆคลายแล้วก็สามารถ หมุนตัวนี้นะครับให้มันเอียงได้นะครับว่าเราต้องการให้เอียงมากเอียงน้อยหรือว่าปรับให้มันได้ความฉางนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ แล้วก็พอเราได้องศาที่ต้องการแล้วเราก็ บิดตัวนี้นะครับล็อกให้แน่นนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของ การถอดตัวหน้าฝาตัวนี้นะครับ หน้าฝาตัวนี้เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะ วิธีการก็จะเป็นประมาณว่า ขั้นแรกนะครับ ในการที่เราจะถอดฝาตัวนี้ชิ้นนี้ออกมานะครับก็จะต้องคลายตัวเข็มตัวนี้ก่อนนะครับ จะมีเข็มตัวนี้ นะครับเราต้องคลายตัวนี้ก่อน คลายเข็มตัวนี้ นะครับ คลายเข็มตัวนี้ก่อน แล้วก็เวลาที่เราจะถอดก็ พอเข็มตัวนี้ลงมาแล้วมันก็จะไม่มีอะไรขวางครับแล้วก็จะค่อยๆบิดตัวนี้ออกมานะครับ บิดตัว ล็อกนะครับตัวนี้ออกมา1ชิ้น แล้วตอนนี้ก็สามารถถอดออกมาได้นะครับตัวนี้ แล้วก็จะต้องมา คลายตัวหน้าตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าช่องที่เอาใบเลื่อยสายพาน จะออกมาได้มันจะติดตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็บิดตัวนี้ออกมาก่อน นี่นะครับ ประมาณนี้2ชิ้นนี้นะครับอีก จุดหนึ่งก็ต้องคลายตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมนี่นะครับก็จะใช้เป็นประแจนะครับที่มีมาด้วยแล้วก็คลายเจ้าตัวนี้ก่อนนะ ค่อยๆคลายออก บางทีผมอาจจะไม่ถนัดนะครับเพราะว่ามือเดียว ค่อยๆคลายออกมานะครับ ประมาณนี้คลายออกมา แล้วก็ชักออกมานะครับ ไม่รู้ว่ามันจะหลุดหรือเปล่า ประมาณนี้ นี่นะครับตอนนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สามารถที่จะ ชัก หน้าโต๊ะออกมาได้นะครับ ประมาณนี้ ครับผมต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของใบเลื่อยสายพานนะครับก็อันนี้นะครับใบเลื่อยสายพานจะเป็นแบบที่หน้าแคบนะครับก็คือตัวเนี้ยก็จะเหมาะในการใช้ในการตัดโค้งครับส่วนเวลาที่เราใช้การตัดแบบ แนวตรงนะครับเราจะใช้ใบเลื่อยตัวนี้ที่มีหน้ากว้างมากกว่านะครับก็จะเป็น ใช้ใบเลื่อยเป็นตัวนี้แทนนะครับ จะมีหน้ากว้างมากกว่านะครับประมาณนี้ส่วนตัวนี้ใช้ในการตัดงานชิ้นเล็กๆงานที่เป็นลักษณะของโค้งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อุปกรณ์ที่มีนะครับก็จะมีเป็นรั้วซอยนะครับตัวนี้ นี่นะครับใส่เข้าไป แล้วก็ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น กดข้างหน้าตัวนี้เพื่อล็อกนะครับส่วนตัวผมว่าก็พอใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากครับตัวนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น รั้วในการตัดขวางนะครับตัวนี้มันจะมีมาให้แค่ตัวพลาสติกแล้วก็ตัวอลูตัวนี้ครับส่วนตัวไม้ตัวนี้ผมทำเพิ่มขึ้นมาครับก็ ใช้ในการวิ่งไปในรางนะครับตัวนี้ จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้งานให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาทดลองตัดตัวไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไม้ยางพาราประสานนะครับ นี่นะครับ ไม้ยางพาราประสานเวลาที่ใช้งานเลื่อยสายพานนะครับ ก็เราจะปรับเจ้าตัวกาดตัวที่ครอบตัวนี้นะครับ ให้มาอยู่เตี้ยลงมานะครับ ให้เหมาะสมในการใช้งาน เพราะว่ามันจะได้ช่วยป้องกันนิ้วมือเรานะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วยในการประคองใบนะครับ ผมก็จะต้องคลายตัวหลังนะครับ ตัวหลัง แล้วก็ค่อยๆเลื่อนลงมานะครับ ให้มันเหมาะสมนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ บิดตัวหลังนะครับ ประมาณนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองตัดกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทดลองใช้เลื่อยสายพานในการตัดไม้ครับ ก็ก่อนอื่นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับ เราก็จะต้องมีคือ ผ้าปิดจมูกนะครับ ตัวนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็ทุกครั้งที่เราใช้ทำงานไม้หรืออะไรก็สมควรที่จะใส่ทุกครั้งครับ เพราะว่าป้องกันฝุ่นละอองนะครับ นี่นะครับที่ผมใช้ แล้วก็จะต้องมี แว่นตา safety นะครับ ตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นที่ครอบ หูนะครับ ป้องกันเสียงนะครับของผมประมาณนี้ครับ แล้วก็ ทั้ง 3 ชิ้นก็เป็นของ 3M ทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันนะครับ กับเลื่อยสายพาน ส่วนเจ้าตัวเลื่อยสายพานนะครับ ก็จะเหมาะในงานเน้นในการตัดโค้งๆนะครับ ค่อนข้างจะเหมาะแล้วก็สามารถตัดตามรูปที่เราต้องการได้นะครับ แล้วก็ข้อดีก็คือเสียงไม่ดังมากนะครับ ก็ขอจบการรีวิวเลื่อยสายพาน nototec รุ่น 9 นิ้วเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการแนะนำอะไรก็สามารถ คอมเมนต์ที่ ด้านล่างนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ